僕が僕でいられる理由を探していた。あなたの胸の中で。
ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม NPD-GAMING นะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ น้องๆก็รับชมกันได้ตามพร้อมผมไปเลยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาสาธิตในการเล่นนะครับภายในหนึ่งวันหรือว่าภายใน อ่าตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงหกสิบ ใช้เวลากี่ชั่วโมงในการเล่นนะครับผมวันนี้ผมก็ได้สมัครใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าสามตัวละครนะครับมีธนูเอ้ยมีดาบมีทวนแล้วก็มีนินจานะครับผมวันนี้ ถามว่าเราจะรู้ได้ไงเราเราเล่นไปกี่ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้กิจกรรมมาใหม่นะครับผมคนที่เล่นใหม่หรือคนที่เลิกเล่นแล้วกลับมาเล่นใหม่จะมียาตัวนี้มาให้นะครับผม ชื่อของยาคือยาเทพไร้มลทินนะครับผม อ่ายาตัวนี้มันดียังไงนะครับผมมันอ๋อก็ตาม ตามที่แบบ อ่าตัวหนังสือขึ้นเลยนะครับมันก็มีของ เกือบ buff buff กับทุกอย่างในเกม Yulgang อะครับผมอยู่ในนี้หมดนะครับผมนี่ครับผมเลเวลหกสิบแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ ผมใช้เวลาไปทั้งหมดอยู่ อ่าผมเริ่มเล่นเนี่ยก็คือผมกดใช้เลยนะครับผมตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยยามนทินตอนนี้ใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้เหลือสิบสี่ชั่วโมงกับสามสิบ สามนาทีก็ราวๆเกือบประมาณเก้าชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงนะผมเลเวลสิบนะครับผมทั้งสามตัวละครนี้นะครับผม ผมได้ปาร์ตี้ไว้นะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับปาร์ตี้ คือตัวนี้ครับผม buff ตัวนี้นะครับเราต้องปาร์ตี้เท่านั้นนะครับผมถึงจะได้มาเพิ่มนะครับผมบวกกับยาเทพมนทินนะครับผมว่าเป็นอะไรที่ perfect มากเพราะว่า buff ตัวนี้ที่เรามีปาร์ตี้ก็คือค่าประสบการณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าพิชิต ห้าสิบ สบายๆครับผมเปิดหน้าจอทิ้งไว้สักสามจอตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเล่นมานะครับผมวันนี้ผมก็ปล่อยบอททิ้งไว้แบบนี้แล้วกลับมาดูในเลเวลหกสิบแล้วนะครับตอนนี้ทั้งสามตัวเลย ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณราวๆกับเก้าชั่วโมงนะครับผมไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับผม กว่าจะได้เลเวลหกสิบนี่นานนานนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมเล่นฟรีใส่ฟรีครับไม่ต้องเติมครับผมแค่สมัครใหม่แล้วก็จิ้มเท่านั้นนะครับผม จะได้ตัวนี้นะครับผมเป็นยาเทพและมนทินดีมากนะครับแบบนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาลองดู อี พี สองนะครับผมว่าผมจะอ่า ผมจะไปถึงเวลเท่าที่เท่าไหร่นะครับ เอาจนกว่ายาตัวนี้จะหมดเลยนะครับว่าเราได้เวลสูงสุดอะ ถ้าเราใช้มนทินในหนึ่งวันเนี่ย เราจะได้เวลที่เท่าไหร่นะครับผมติดตาม อี พี สองนะครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับจะมาให้ดูนะครับผมว่า ใช้ยาเทพและมนทินภายในหนึ่งวัน กับตัวละครที่สร้างใหม่ เลเวลจะสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับผม แต่ต้องขอย้ำนะครับผมว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ย ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ปาร์ตี้ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเล่นเราเล่นปาร์ตี้เนี่ย มันจะได้ buff ตัวนี้มาบวกกับการที่ตัวละคร ถ้าสองตัวสามตัวขึ้นไป มันก็จะช่วยกันตีจะไวขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ ต้องลองพิจารณาดูครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ได้มารับชม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ อี พี สองนะครับผม สวัสดีครับ